อ่ะครับผม
สวัสดีเพื่อน
สวัสดี
ชาว StepGeek ด้วยนะฮะโอ้วันนี้ก็เรียกว่า
ชาวสเต็ปกี ครับผม
ใช้ มือถือเป็นประโยชน์
ทำไมมันเห็น มือถือ
เพราะว่าเราต้องการให้เห็นหน้าเราก่อนนะฮะวันนี้เรามีหลายอย่างมาให้รีวิวกันนะฮะคุณยักษ์แต่ว่าเราจะเริ่มที่อย่างแรกก่อน
ครับ ใช่ นั่นก็คือ
เป็นสินค้าใหม่
ใช่ครับ
นั่นคือ power bank ความพิเศษของมันก็คือมันไม่ใช่
ฮะ
power bank ธรรมดาแต่มันมี Bluetooth ด้วย
ถูกต้องครับ
นะฮะเป็นยังไงมาซูมดู
อ่า
มาแล้ว
มาแล้ว
นะฮะเอาละครับคุณยักษ์ลอง
ครับ นี่อ่านว่าอะไรครับอันนี้เป็น power bank แบรนด์
IOV
IOV
นะฮะสิ่งแรกที่เราสัมผัสก่อนหรือว่าสะดุดตาก่อนเลยอย่างแรกสวยมาก
ฮะ วัสดุ
สวยมาก
เป็นพลาสติก
ที่ดูดีมาก
ที่ดูดี
คุณดูขาวตัดดำตัวนี้ก่อน
ฮะ
คือมันสวยมากนะ
ใช่
สวยมาก
นี่
แล้วมันรู้สึกให้ความรู้สึกที่แบบ ดูดีอ่ะ
ครับ
ดูดีมาก
กล่องนี้เป็นพลาสติกอะคริลิก คือ
แปะอะคริลิกด้วย
ไม่ได้เก๊เลย
ไม่ใช่พลาสติกงงแงงกรุงกริ้งไม่ใช่
ใช่ แล้วข้างกล่องนี่ระบุมาบอกว่าสามารถชาร์จได้มากกว่า 500 cycle
นะฮะ
อันว่ากันที่ความจุกันครับpower bank ตัวนี้มาที่ความจุ 7,800 มิลลิแอมป์
แล้วเราเคยบอกแล้วว่าวิธีการจะ
คำนวณ
คำนวณ
ครับที่ถูก
เอาไปคูณ 70 นะฮะ
หารด้วย 100 มันจะได้ออกมาประมาณ 5,000 กว่า
คุณยักษ์คูณเลขเร็วมาก
ๆครับ
เราต้องเอาไว้ชัวร์คุณยักษ์
ครับ
คือคิดเลขอยู่นี่ แล้วก็ 7,800 ตั้งฮะ
ครับ คูณด้วย
คูณด้วย
70
70หารด้วย 1ก็จะได้
หารด้วย 160สามารถชาร์จมือถือได้ประมาณ2ครั้ง
5,460 ถ้าเราสมมติเรา
2 รอบ
ชาร์จมือถือที่แบตเตอรี่ 2,500 แล้วกัน
ฮะ
เดี๋ยวนี้มาตรฐานประมาณนี้
ครับประมาณ 2,500 ก็ชาร์จได้ประมาณ
ได้มัน 2รอบ
2รอบ
นั่นเองนะฮะ
ถูกครับ
ความพิเศษตรงนั้นก็คือว่ามันไม่ใช่ power bank ปกติฮะแต่ว่ามันมี
ห้าเราข้ามไป
นี่ฮะคุณยักษ์ลองให้เขาดูหน่อยว่ามันเป็นยังไง
ฮะตรงนี้จะเป็นหูฟัง Bluetooth นะครับผม
ดึงออกมาพัว
พืช
โคตรเท่
นี่ หล่อมาก
เอาไว้รับโทรศัพท์ได้
อ่า
แล้วก็เอาไว้ฟังเพลงได้ด้วยโอ้
ฟังเพลงได้ ลองดูเลยดีกว่าว่าทำยังไง
เรียบร้อยนะฮะ อันนี้เวลาเราจะดูว่ามีไฟเท่าไหร่เนี่ยจะต้อง เสียบเข้าไปก็เห็นนะ
ครับเสียบกับ
เราเสียบเข้าไปก็เห็น
ปึ๊บ
วิ่งละ
นี่
นะฮะเหลือเดียว
ตอนนี้เหลืออยู่ขีดเดียวเท่านั้น
จริงๆเลยนะฮะ
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า แบตก็ใกล้จะหมดกันหมดแล้วเนาะ
ครับ
ตัวนี้ก็ใกล้หมดแล้ว
ฮะ
นะฮะคือเสียบปุ๊บ auto charge เลยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ลืมบอกเลย output ฮะหรือว่าตัวไฟที่ออกมาเนี่ยนะฮะ
ฮะ มีขนาด
2A ฮะ
ใช่ครับ
นะฮะ
วิธีการ ใช้หูฟัง Bluetooth ทั่วไปขั้นที่หนึ่งเลย
ครับ วางก่อน
ให้เรา
สวยดีวางไว้
กดไอตัว power ที่ปุ่มไอที่หูฟัง Bluetooth เนี่ย
จนกระทั่งมันเป็น
ค้างไว้
สีอะไรฮะ
จนกระทั่งมันเป็นสีน้ำเงินสลับแดงครับ ตอนนี้เปิดแล้วฮะแต่ว่ายังกดค้างอยู่นะฮะ รอให้เป็นสีน้ำเงินสลับแดงแล้วค่อยปล่อย
เดี๋ยวคราวนี้เราลองใช้ดูนะฮะ
ทีนี้ ใจเย็นครับอันนี้เรายังไม่ได้ค้นหาอุปกรณ์นะฮะ
วาย เอาละคุณยาวิธีใช้ฮะพอเป็นน้ำเงินสลับแดงปุ๊บ
โอเค ครับ กดสแกนครับ
ค้นหาอุปกรณ์
ครับ
เชื่อมต่อแล้วเรียบร้อย
อ่า
เรียบร้อยแล้วปุ๊บ
ผมนี่เมาเลยครับ
วิธีใช้ก็ง่ายดายมาก
ครับเราจะลองเปิดเพลงดู
แล้วเขาจะได้ยินไหมคุณผู้ชมอ่ะ
นี่เราก็จะมาแนบที่ ตัว ไมค์ของกล้องนะฮะ
ไมค์ของกล้องได้ยินไหม
มาไหมมาไหม
มาอยู่แล้วฮะไอเราอะได้ยินแต่เขาน่ะไม่ได้ยิน
ครับ
เอาเป็นว่ามันได้ยินแล้วกัน
ฟังเพลงได้ด้วยตัวนี้
ไม่โกหกกันไม่โกหกกันคุณภาพเสียงคุณยักษ์ไหนจากที่เป็นแบบว่า คุณภาพเสียงเป็นไงบ้างอยู่ในเกณฑ์
ก็คือใช้ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้าง
อย่าลืมนะว่าคุณเหมือนซื้อ power bank แล้วแถมอ่ะ
เออ
ปกติซื้อตัวนี้ตัวหนึ่งก็หลายร้อยละ
ครับ
นะฮะก็เหมือน
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้990 บาท
อ่า
ไม่แพงมาก
ใช่
เหมือนซื้อ power bank หนึ่งอันแล้วซื้อนี่หนึ่งอัน
ครับแต่ปกติซื้อหูฟัง Bluetooth เนี่ยคือเอาว่าราคาถูกสุดแล้วกันอยู่ที่ประมาณ500 บาท
400-500
แต่ว่าวัสดุของเจ้าตัวหูฟังเนี่ย
งานประกอบนะ
มันเก๊มากเลยนะ400-500เนี่ย
อันนี้มันงานดีมากนะ
งานดีนะไม่คือถ้าไปซื้อก็หลักพันอ่ะ
คือ Step Geek พยายามเลือกแต่ตัวที่แบบดีๆมา
ใช่
ไม่เอางูงิงมา
ครับ
คือไม่ใช่แค่อะไรก็ได้
ฮะ
นะฮะเราคุณยักษ์ถือไว้นิดนึงฮะเราชอบที่คำพูดของพี่คนหนึ่งพูดมาก ที่เขาบอกว่าอย่าเอาแต่ถูกอะ
ฮะ
ถูกแล้วพังไม่มีค่า
ถูกแล้วพังก็
ของถูกถูกจริงอะ
ฮะ
แต่มันห่วยอะ
ใช่
ไม่มีประโยชน์
ซื้อมาแป๊บเดียวก็ทิ้ง
อย่างนั้นจะซื้อมาทำไม
ครับ
สู้แบบซื้อแล้วมันคุ้มค่าดีกว่า
ใช่ครับคือมันใช้งานได้จริงอ่ะ
คือ จ่ายอีกนิดเดียวไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะจนเวอร์
ใช่ ฮะ
และมันไม่พังดีกว่า
ฮะแต่ถ้าพูดถึงว่าซื้อ
นะครับ
power bank เปล่าๆเนี่ย7,800 มิลลิแอมเนี่ยก็
หลายร้อยแล้ว
หลายร้อยแล้วถูก
หลายร้อยหลายร้อย
ก็600-700อ่ะ
ฮะ
อ่า
เนี่ยอยากได้อะไรก็เสียเข้าไปเนี่ยคุณยักษ์ง่ายมาก
ครับข้างหลัง
นะฮะ แต่หลายคนเดี๋ยวต้องมีคนคอมเมนต์ถามแน่มือถือยี่ห้ออะไรครับ
ครับ
InFocus ฮะ
ฮะ
นี่
นี่
Step Geek มีแต่ของแปลก
ที่แบบว่าพ่นฮะเป็นน้ำหอมใช่ไหมฮะ
ๆนี่ ไม่ใช่ละ นั่นมันโฟกัสโคโลนละ
ฮะ
เนี่ยฮะก็ชาร์จแล้วเรียบร้อยก็จะตรงนี้ก็จะคอยเตือนตลอดว่าเรามีไฟเท่าไหร่
อ่า
เป็นงี้ประมาณนี้
อันนี้ก็ชาร์จแล้วไฟสีเดียวกันด้วยสีน้ำเงินเหมือนกัน
นะฮะสวยสดงดงามมากโดยรวมแล้วนะฮะรีวิวมันไม่ได้มีอะไรมากมายมากตัวนี้
ครับ
คุณยักษ์ว่าไงบ้างฮะกับตัวนี้
ก็
คือโอเคอะถ้าถามว่าถูกสุดๆไหมไม่ใช่
ฮะไม่ใช่แต่ว่าคืออย่าลืมนะมันมีหูฟัง Bluetooth มาให้
แล้วคุณภาพของ power bank อะคุณไปซื้อที่มันแบบไม่มีมาตรฐานนะ
ถูก
มันต่างกันนะ
ใช่
ฮะไงก็ตัวนี้ประกันด้วยฮะ
คือใช้ ครับ
ทาง ซัพพลายเออร์บอกมาแล้วฮะรับไป6 เดือนครับคุณยักษ์โอ้ก็ไม่ธรรมดานะของราคาตัวนี้6 เดือน
ครับโอ้โห ฮะ ถามว่าโดยส่วนตัว ซื้อไหมตัวนี้ผมซื้อนะ
ชอบนะคือฟังเพลงอยู่คนโทรเข้ามาก็
ก็คุยโทรศัพท์ต่อได้
คุยโทรศัพท์ต่อได้เลย
ใช่
นะฮะ ข้อควรระวังเลยฮะอย่าใส่หูฟัง Bluetooth แล้วทะเลาะกับเพื่อนนะครับ
ครับ
เพราะคนข้างๆจะคิดว่าคุณหาเรื่องเขา คุณอาจจะโดนต่อยได้
เอาว่าขนาดแบบว่าใส่เดินคุยในห้างบางทีแล้วเฮ้ยอ้าวคุยกับเราหรือเปล่า
สมมติเราใส่อยู่
ฮะ
ใส่หูฟังอยู่ตอนนี้เราใส่หูฟังอยู่เดินมาเฮ้ยมึงจะเอาไงวะ
ครับ ครับ
อย่างเงี้ย
ต่อยมีต่อยเลย
มึงไม่เข้าใจเหรอวะมึงเอาไงวะโดนต่อยอ่ะ ไอ้ข้างหน้าหันมา แล้วมึงจะเอาไงวะเอาซวยอีกเราก็ชี้นี่พี่
อ่า <laughs>
Bluetooth อยู่
วันนี้ผมปิดอยู่ด้วย ไม่รู้เลยว่าคุย Bluetooth อยู่
แนะนำว่าถ้าจะล็อกกับเพื่อนแล้วก็วิ่งให้เร็วด้วยละกันนะฮะฝากไว้ด้วยนะฮะรุ่น
<laughs>
BT03 นะฮะตัว
ครับอ่า
IOV
ไอโยวี
โดยรวมบอกเลยว่าทนทานและดูแข็งแรงมาก
วัสดุดีมากงานประกอบดี
ดีมากแล้วก็แข็งแรงสวย
ครับ
สวยแต่น่าดูชอบสีขาวมากกว่าว่ะ
ผมชอบสีดำอ่ะไม่เลอะ
อ้าว
แล้วแต่ละกัน
แล้วแต่เลยนะก็ติดต่อซื้อมาได้นะในเพจเรา
ใช่ ฮะ ครับ
ขายกันแบบไม่ได้ขายดีอะไรขนาดนั้นหรอกก็คือขายไปเรื่อยใครชอบอะไรก็บอกแล้วกัน
สนุกสนานไป
นิดๆหน่อยๆก็
ฮะ
สนุกอ่ะก็อยากให้เพื่อนๆได้ใช้ของดีๆกัน
ฮะ ใช่
นะสำหรับวันนี้ก็ล่ำลาเพียงนี้นะฮะ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ